สวัสดีครับ แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญดีพิธีดีของสายกรรมฐานมาแบ่งเพื่อนๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตรุ่นพิเศษออกวัดธรรมมงคลของหลวงพ่อวิริยังนะครับ ใครที่พลาดองค์ที่แล้ว องค์นี้ก็สวยนะ สวยเดิมเลยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญกลมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ ด้านหลัง ระบุนะ พิธีพุทธาภิเษกร่วมกับพระพุทธรูปจำลองภปร 7 มกราคม 2520 อายุพระ 49 ปีพอดีนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ นอกจากหลวงพ่อวิริยังปลุกเสกแล้วก็ยังได้ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานร่วมปลุกเสกมากมายนะ ได้หลวงปู่ดุลเป็นประธานพิธีด้วยนะครับ องค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับ เปิดราคาเท่าเดิมนะ ผมแบ่ง 270 บาทรวมส่งนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะ เผื่อใครสนใจนะครับ นี่เป็นพิมพ์อาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์มั่นเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะ ในตาเมตตาคมชัดนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ฟอนต์คมชัด พระอาจารย์มั่นนะครับ นี่ได้หลวงปู่ดุลเป็นประธานด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ JD นะครับ แบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ 270 รวมส่งนะครับ ใครสนใจก็แอด ID Line ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ แล้วก็มีนางพญานะครับ นางพญาหลังตราสกนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ เฉลิมพระเกียรติ 6 รอบราชินีปี 47 นะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกหลายวาระนะ 16 วาระเลยนะครับ เนื้อแดงนะครับ ปลุกเสกหลายวาระนะครับ ทั้งหมด 16 วาระ ผมแบ่ง 150 นะครับ พิธีใหญ่นะครับ นี่เดิมๆมีกล่องเดิมนะครับ หลังตราสกนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระพรรษา 6 รอบนะครับ นี่งานใหญ่พิธีใหญ่นะครับ นี่แล้วปลุกเสกหลายมากๆนะ หลายวาระมากๆนะครับ 16 วาระเลยนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ 150 รวมส่งนะครับ มาพร้อมกล่องนะ ลักษณะกล่องนะครับ กล่องเดิมเลย แล้วก็มี หลวงพ่อยิบ นะครับ เป็นพระผงนั่งพานนะครับ เจริญพรสวยเดิมนะครับ เป็นพระผงนั่งเต็มองค์บนพานแบบนี้นะ ด้านหลังมีหมึกปั๊มนะครับ ออกปี 2537 นะครับ หมึกปั๊มชัดเจนนะครับ สวยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อยิดนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ นี่เดิมๆเลยนะครับ มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะครับ สวยเดิมนะฟอนต์ติดชัดนะครับคำว่าหลวงพ่อยิด ด้านหลังหลังยันนะครับแล้วก็เจริญพรบนแบบนี้นะครับ นี่หมึกปั๊มสีดำองค์นี้นะครับมาพร้อมกล่อง หลวงพ่อยิดแบ่ง240นะครับราคารวมส่งนะ240 บาทนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับนี่มาพร้อมกล่องเลยนะครับตำนานปลุกเสกประหลัดขิกดิ้นได้หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มี เหลือสมเด็จพระนเรศวรปี 22นะครับ ปี 22 พิษณุโลกนะครับครบรอบ 80 ปีโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะครับนี่องค์นี้150นะครับประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเผื่อใครสนใจนะองค์ตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพระสังฆราชป่านะครับครบรอบวันสถาปนานะครับ ครบรอบวันสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช 21 กรกฎาคม 16 สภาพสวยนะครับปี 16 เนื้อทองแดงรมดำนะครับ องค์นี้ 180 นะครับเป็นพิมพ์หันข้างสมเด็จพระสังฆราชป่าเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ แบ่ง 160 บาทรวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอรูปเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ